ญาติผู้ติดค้างอยู่ภายในซากอาคารสตงที่พังถล่มลงมาประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับเดินทางขึ้นไปบนอาคารนะครับเพื่อร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ให้กับผู้สูญหายโดยมีพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยสามรูปนะครับมาร่วมพิธีเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานทุกภาคส่วน โดยมีนายมนเทียนเจริญผลผู้ว่าการสำนักการตรวจเงินแผ่นดินเดินทางมาร่วมพิธีด้วย ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าหลังจากร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์นะครับทำให้ญาติของผู้สูญหายและผู้ปฏิบัติงานมีขวัญและกำลังใจมากขึ้น ส่วนแผนการทำงานสามารถปรื้อซากอาคารไปกว่าร้อยละสี่สิบแล้วแต่ขณะนี้รถแบ็คโฮขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบตันชำรุดกำลังเร่งซ่อมแซมให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งครับ
แต่ตอนนี้พอเรามีตัวพันแต่พันเนี่ยประกอบไม่ได้ง่ายนะ
ค่ะ
แค่สลักตัวหนึ่งก็สองคนแบกแล้วทั้งการประกอบก็ใช้เวลานิดนึงมันในในกลุ่มประเทศไทยมีแค่สองตัวมั้ง
คาดจะขึ้นได้ในช่วงบ่ายวันนี้ไหมคะ
ไม่ขึ้นอะไรน่าจะได้แล้วล่ะทีแล้วนึกว่าจะขึ้นได้เมื่อคืนด้วยซ้ำแต่คงไม่ได้ก็คือวางอยู่บนพื้นแล้วก็เอื้อมแขนขึ้นไป
อ่า
น่าจะได้ในเนี้ยบ่ายนี้มั้ง
วันนี้บ่าย
ส่วนการค้นหาเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงเดินหน้าใช้เครื่องจักรหนักขุดเจาะรื้อถอนซากอาคารรอบบริเวณทั้งสี่โซนและจะเน้นนำซากปรักหักพังออกจากโซน E ซึ่งเป็นจุดบนสุดของซากอาคารออกมาให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกับจุด B และจุด C นะครับที่ยังต้องพยายามเจาะโพรงเข้าไปให้ได้เพราะเป็นจุดที่พบร่างผู้ติดค้างใกล้กับปล่องลิฟต์และบันไดหนีไฟซึ่งคาดการณ์ว่าจุดนี้มีผู้ติดค้างหลายคนนะครับที่พยายามวิ่งหนีออกมาในวันเกิดเหตุครับ